นะ
เริ่มแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ จะแวะหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ อยู่คลอง 15 นะครับ ซึ่งบริเวณสองข้างทางนี้จะแวดล้อมไปด้วยไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ไม้ผลนะครับ ตระการตามากๆเลย ดูสิครับ ไทรเกาหลีก็มี นะครับ มีร้านค้าที่เป็น ขายอุปกรณ์สำหรับ เพาะปลูกต้นไม้ มากมายเลยนะครับ อันนี้ไม้ผล เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โห ตื่นตาตื่นใจมากเลย เรากำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครนายกนะครับ เพื่อที่จะไปสวน องุ่นของสวนส้มโอของลุงพรนะครับ ซึ่งจะเป็นสวนส้มโอที่อยู่ใน หุบเขา แล้วก็มี ลำธารให้เล่นน้ำนะครับ เนี่ยครับก็เลยถือโอกาสแวะ ดูสวนไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนที่เป็นหมู่บ้านเลยทีเดียว นะครับ มีสองข้างทาง เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถือว่าเป็นการผ่อนคลายที่ เบรกอารมณ์ได้อย่างดีระหว่างเดินทาง เพราะอยู่เลยปทุมธานีมานิดหน่อยครับ เยอะมากๆนะครับ คนอัดก็อัดไปเรื่อยๆนะครับ ฝากหน่อยต้นไผ่ก็มีนะครับ ต้นไผ่ก็มี รู้สึกว่าระยะทางที่เข้ามาเนี่ย น่าจะประมาณหลายกิโลอยู่เหมือนกัน แต่ว่าสองข้างทางเนี่ย เป็นร้านต้นไม้ทั้งหมดเลย ไม้ดอกไม้ประดับไม้พุ่ม ต้นบัวก็มีนะครับ นี่ไม้ผล รู้สึกร้านขวามือเนี่ยจะมีไม้แบบว่า ผลไม้พื้นบ้าน โอเคครับ ก็จะขอพาชม หมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับเพียงเท่านี้